ดอกไม้ป่า สวัสดีครับยังฉุอยู่ป่ะหรือว่า
ยังนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหรอเออ
ยังพอมีเวลาอยู่ครับ
ยังพอมีเวลา พิกัดร้อย
ยี่สิบหกครับ
ทำทั้งหมด
ประมาณสี่โลห้าโลครับ
สี่โลกว่าห้าโล อ่ะเป็นไงบ้างไฟต์นี้การฟิตซ้อม
ก็ซ้อมได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับก็ยังเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตอนที่เจ็บนี่เจ็บตรงไหนครับเจ็บหน้าแข้ง
ใช่ครับเจ็บใน
เตะ
ข้อตีนเลยครับข้อตีนซ้ายเลยครับ
ข้อข้อข้อตีนฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเนาะซ้าย
ซ้ายเลยครับ
เตะไปโดนข้อศอกเขาเหรอ
ใช่ครับ
อ่า ข้อศอกใครแล้วไม่รู้
ใช่แสนชนครับ
แสนซนเนาะ ตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ อดทนอดทนจนจนชกครบห้ายก ไฟต์นี้เจอกับยอดอีสานเป็นไงบ้างครับมองยอดอีสาน
ก็เขาก็มาดีครับอาวุธดีเชิงดีครับ
อืม
ก็ เฮียสุรัตน์กับเทรนเนอร์เขาก็เตรียมไปให้แล้วครับ
เออ
ก็จัดการอาวุธของเขาก็
ดูว่าเขามีอะไรที่เป็นอาวุธหลักๆบ้าง
ก็มีตีนซ้ายหน้าที่เห็นอยู่หลักๆเลย
มีตีนซ้ายหน้าก็ออกได้ดี
ใช่ครับ
อ่า แล้ววงในเขาก็มีเนาะ
มีครับ
ตรงนี้เป็นไงบ้างหนักใจวงในไหม
ก็ไม่ค่อยหนักใจครับเพราะว่ามีครูปั้มอยู่ครับ
อ่า
มีคนแก้คอยแก้ให้อยู่ครับ
อืมแล้วก็มีหมัดมีศอกด้วย
ครับ
ช่วงหลังออกหมัดออกศอกเยอะขึ้นไหม
ใช่ครับ
ออกเยอะขึ้นแบบนี้มากี่ไฟต์ละ
ก็ได้ประมาณสามไฟต์ได้ครับสามสี่ไฟต์ครับ
อ่า สามสี่ไฟต์
ครับ
ยี่สิบหกนี่ยังเป็นน้ำหนักที่สวยอยู่นะ
สวยอยู่ครับ
อ่าคู่ปล้ำคู่ซ้อมน้อยไปไหม
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่เทรนเนอร์แล้วก็เพื่อนในค่ายคนสองคนครับ
อ่า ช่วงหลังนี่ แพ้น่ารักคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
แพ้แค่น่ารักคนเดียว ไม่แพ้ใครมากี่ไฟต์นะ
ก็
แพ้น่ารักแล้วเข้ามวยรอบเลยป่ะ
แพ้น่ารักเขาเข้ามารอบแล้ว
อ๋อในมวย
ก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดก็ประมาณ ห้าหกไฟต์ได้ครับชนะรวด
ห้าหกไฟต์แล้วก็มาสะดุดกับน่ารัก แล้วก็ในมวยรอบก็ชนะชนะมาตลอด
ใช่
เคยชิงแชมป์อะไรไหมครับ
ก็ชิงแชมป์กับน่ารักครับที่แพ้มา
ร้อยยี่สิบหกเนาะแล้วมวยรอบอ่ะเคยเข้ามวยรอบเคยชกอะไรบ้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย นี่ครั้งแรกในชีวิต
ใช่
แชมป์ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ก็เขาว่ากันประมาณ
ห้าแสนสามแสน
ประมาณสามแสนห้าแสนประมาณนั้น
อ่า เกียรติประวัติในชีวิตเลยเนาะที่ค่ายก็ยังไม่เคยมีแชมป์มวยรอบ
ใช่ ครับ
เราก็ยังไม่เคยได้แชมป์มวยรอบเคยชกมวยรอบไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคย ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนมวยทุกคนนะครับ ไฟต์นี้มาเต็มที่แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าเอ็งนี่เคยเป็นไอ้นี่เนาะข้างไหนข้างซ้ายข้างขวา
ครับ
ข้างขวา
ครับ
ที่ว่าเป็นเป็นเป็นฝีแล้วก็ไปรักษาหมอหมอหมอตำแยหมอเบ้า
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็ขาลีบไปเลย รักษาตัวอยู่ประมาณปีสองปีได้
ได้ครับ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมนี่ครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว แอดไทเกอร์ตองเก้าครับ แอดไปเลยนะครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าใส่แอดข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า แอดไทเกอร์ตองเก้านะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ แอดไลน์ไปครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ